อืมเอ้ยหลบได้อยู่ อ๋อฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อยเออฮิวมาหน่อยตัวฮิวมาหน่อยมันไม่เปลี่ยนตัวกูอ่ะ
Administering I can handle this.
เฮ้ย เล่นระยะไกลเอา เล่นระยะไกลเล่นระยะไกล มันมาแล้ววะ
Still fine and dandy.
เกือบตายเกือบตายกู มาวะ อืมโอ้เสียงหายวะอ๋อ ตัวนี้แหละตัวนี้แหละผมสู้บ่อยๆ
Commence healing.
Mine, who's the caged bird now?
น่ากลัวน่ากลัว ตัวนี้ต้องหลบบ่อยๆ
Take four.
จะตายเอา สัตว์เออผิดตัว
Together we vanish.
อืม ทำไมผมสลับจอมาตรงนี้แล้ววะเดี๋ยวนะลืม สลับ เออมาตรงนี้ดิ มันก็สลับตัวยากหรือว่าเงี้ย
Let's do this another way.
แล้วก็
Take four. No need to dwell.
เจ็บเจ็บเจ็บเกือบตาย เฮ้ยตัวนี้มันโจมตีหนักจริงๆ
Safe distance advised. As you wish.
ปุ้มเข้าไปทุบหนึ่งที
Leave it to me.
ไหวเว้ย
Together we vanish. Be reduced to cinders.
ลงซะ ปุ้มโอ้ยเพื่อนตีตีตี อืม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 อ่าอ่าอ่าทำ
Take four.
damage ทำ damage ทำ damage ทำ damage สวยมาก
Mind's eye.
Leave it endless reverberation.
โคตรดี เราเก่งขึ้นเลยจริงๆมา
Administering first aid.
นี่เราเก่งขึ้นเลยจริงๆว่า เรา ต่างจากเมื่อก่อนแล้ว เรามาเจ๋งกว่าเมื่อก่อนตั้งเยอะแล้ว โอ้โหเมื่อก่อนเราสู้นี่เราหืดที่พอ
Four.
ตอนนี้ เรากำลังจะตาย
Such a nuisance.
ไม่ทันทุกที
Leave me alone. Let's do this another way.
งัดหน้าไปที โดนเฉย มาเลย
In flame. Take four.
ขอเพื่อน ขอเพื่อนขอที ขอที เคาน์เตอร์ได้ดีมากเลยว่ะ
Who's the caged bird now?
ทำไมตืบเคาน์เตอร์ตลอดเลย จะตายแล้วกู ลืมดูเลือด
Transmitting frequency.
ชอบเผลอลืมดูเลือดตลอดมาเว้ย
Fury boils. As you wish.
ขออยู่ก่อน
Burn to ashes.
My blade yearns. Take four.
Let's do this another way. Not bad, huh?
Acceptable damage.
Cinders.
อุ้ยอุ้ยแรงแรงแรงไม่ไหวโทษทีโทษทีขออนุญาตขอโทษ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 ได้เปล่าโทษได้เปล่าน้องโทษได้เปล่าโอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย ทุบไป
Let's do this another way.
อัดหน้ามัน
Inferno!
เฟสสองแล้วนู่นว่ะเฟสสองแล้วนู่นว่ะโอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยแป๊บแป๊บโอ้ยโอ้ยอืมแรงแรงแรงเกาะขาคอแขนผมอ่ะเออผมเดินไม่ได้อะ
Rejuvenating snow.
เออมึงชั่วมึงชั่วว่ะมึงสั่งแมลงมาเลี้ยนกูว่ะแต่ละชั่ว
Beckon the divine flame.
อ๋อตัดต่อก่อน
Stay vigilant.
มันเร็วแล้วว่ะมันเร็วแล้วว่ะเฟสสองมันเอาเฟสสองมันเอาเฟสสองแล้วมันเอาจังเดินมากลางก่อนเดี๋ยวมันรีเร็วแล้วเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ดีๆเคาน์เตอร์ดีๆ
Stay vigilant.
โอ้ยชีพผิดตัวอะไรกันเนี่ย
Let's do this another way. Silence!
Mine eye. Take form.
ล้มซะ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 ไม่ล้มอีกล้ม
Commence healing.
ล้ม
Fury boils, as you wish.
Together we vanish. Be reduced to cinders.
ไอ้ไอ้เล่นแม่งเล่นแม่ง
My blade yearns.
Let's do this not bad, huh?
เออทุบแม่งเลยผิดตัวเอาฮิวดิวะฮิวมาครับ
Endless reverberation.
ฮิวต้องการฮิวอยู่
An oversight.
หลบหน่อยหลบหน่อยไม่ค่อยได้หลบเลย
Not bad, huh?
เอาจัดมันเอาจัด
Foolish.
นี่มันเอาจัดมันสู้มันสู้ส่วนวะตอนนี้
I can handle this.
เอาตัวนี้มาเคาน์เตอร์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 ชิบหายแล้วกูทำเชี่ยอะไรไปเนี่ยเฮ้ยมันเคาน์เตอร์ว่ะมันแก้ทางซึ่งกันเหลือเกินว่ะ
Acceptable damage.
Let's do this another way.
ว่าทำไมผมเก่งขึ้นอ่ะเฮ้ยผมเก่งขึ้นว่ะเก่งขึ้นเพราะตัวละคร
From defense to Offense. My blade
เก่งขึ้นเพราะฝีมือเปล่าเปล่าครับเก่งขึ้นเพราะตัวละครชัดๆเลย
Transmitting.
ดูดิตัวละครตัวใหม่ของเรา
Divine flame.
ชาร์จอีกทีอุ้มระเบิด เป็นร้อยตีเข้าไป ตีเข้าไปตอนนี้ มันจะตายแล้ว จะตายห่าแล้วว่ะ
Fury boils. Inferno.
เจ๋งขึ้นเจ๋งขึ้นเจ๋งขึ้น
Now that's
จะตายไม่ได้ ให้มันตีไปก่อนตอนนี้หลบไปก่อน ช่วยเป็นจะเอาจะเอาเรา จ้องจะเล่นเรา ไปอย่าฮิวเนี่ยขอฮิวที
Administering first aid.
Fury boils.
มาเลยกัน Counter Attack Counter Attack
Cross
Counter Attack
Sever. Take form.
จะตาย
What a clinger.
Verity shines.
ฮิวหนักฮิวหนัก อันนี้ อันตีไป
Burn to ashes.
เพื่อเป็น damage เราแล้วก็ตัวหลักของเรา
Together we
ตีเลย
Who's the caged bird now?
ตายมึงตาย โดนลูกพี่กูโดนลูกพี่กูโอ้ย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 ลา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  โอ้ แม่ ครั้งแรกนี่โคตรดีเลยฮะครั้งนี้นี่โอ้ชิวว่าชิวว่าของจริงว่า เก่งเพราะตัวละครทั้งนั้น ไม่ได้เก่งเพราะฝีมือเลย โอ้โหละครห้าดาวมันเจ๋งจังอะ ห้าดาวตัวใหม่ครับ โคตรคอมโบผมเลยอะ ลืมให้ดูครับตัวละครใหม่ห้าดาวนะครับแค่เวลหนึ่งเท่านั้นนะครับยังเก่งเจ๋งเทพขนาดนี้เลยอ่ะ